สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับ รายการเสียงชุมชนคนไทบ้าน ตามสไตล์พ่อใหญ่ณรงค์เว้าบ่จงครับ มื้อนี้มาเว้าสวยกันแหน่จักหน่อย ตั้งกล้องตั้งแต่ 2 โมงครึ่งพุ้นละนะครับ พอดีพี่น้องบ้านเฮามานะครับ พูดคุยกันก็เลยเว้ากันยาวนะครับ เดี๋ยวนี้เวลาแปสิ 10 โมงแล้วครับ เวลาเท่าไหร่ล่ะ สิ 10 โมงแล้ว เหลืออีก 10 นาทีก็สิเป็น 10 นาฬิกา <laughs> ก็คุยกันไปครับ มื้อนี้มื้อสันวันดี มื้อหวยออกเป็นมื้อแรก คนเลาะบ้านขายหวยนี่ก็หลายครับ ก็เรียกว่าคนนี่มันก็เฮี้ยนก็หือลือนำหวยนำเลขนำเบอร์ ขายดีอยู่ว่าซั่นว่า มื้อนี้เด้อ มื้อวันที่ 16 พฤษภาคม หลังจากช่วงนั้นมันบ่ออกมาจักเทื่อครับ เอา คนดวงดีไปขี้กะพ้อเห็ด คนดวงซวยไปเก็บเห็ดกะเหยียบขี้ละ แนวมื้อนี้ก็ดวงไผดวงมันครับพี่น้อง หัวข้อที่ผมเว้าไว้มื้อนี้ก็คือในเรื่องของกระแสนะครับ โหนกระแส คนมันมาหืดหลายแท้นะครับ พี่น้องเบิ่งดูเบิ่งข่าวครับ หลังจากครูข่มขืนลูกศิษย์ ก็มามีหลวงพ่อข่มขืนเด็กน้อย แล้วก็มีข่มขืนเด็กน้อยอยู่ในป่า เอาไปถิ่มอยู่ในป่าอีก เรื่องของน้องชมพู่ แล้วก็มีหลายเรื่องหลายราวครับพี่น้องเอ้ย ประเภทความหืดของคนเนี่ย เห็นตามข่าวตามข่าวนะครับ เบิ่งแล้วก็สลดหดหู่สะเทือนใจ อีกอันหนึ่งที่มันบ่เป็นข่าวครับ ในเขตท้องถิ่นนี่ล่ะ ใกล้ๆ กันระหว่างเขตอำเภอหนองเรือ อำเภอชุมแพ อำเภอภูเขียวนี่ล่ะ อำเภอบ้านแท่นในบริเวณใกล้เคียงนี่ล่ะ ผมก็ได้ยินข่าวๆ มาคือกันว่าเจ้าของบริษัทใหญ่นะครับ เกี่ยวกับวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างนี่ล่ะนะครับ เกี่ยวกับการก่อสร้างนี่ล่ะ มีหลายสาขา อาจจะเอ่ยชื่อเสียงเรียงนามก็พอฮู้จักกัน ก็เฮี้ยนก็หือลือครับ หื่นขึ้นนะครับ เห็นลูกน้องสาวๆ สวยๆ ผู้ใดก็บ่ได้ ล่อไปเข้ารีสอร์ท เพื่อจะไปข่มขืน แบบฉุดกระชากลากถูเอาเลยเด้ บังคับขืนใจเขาเลยเด้ จนเขาล้นทนบ่ได้ต้องหนีออกไป นี่ครับ ถือว่าเป็นบุคคลอันตรายในสังคม แล้วมีหนำซ้ำ เอา ในครอบครัวของเขาที่ประกอบธุรกิจครับ ลูกสาวก็มาเว้ากะแนะกะแหนลงเฟซลงไลน์ เว้าจาดูถูกเหยียดพนักงานไปอีก หาว่าไปล่อเอาเงินพ่อเขา ทั้งๆ ที่พ่อเขานี่เป็นคนที่กระทำความผิด สิไปข่มขืนคนอื่น ฉะนั้นตรรกะวิบัติมันก็บ่แตกต่างกันกับตรรกะวิบัติของพวกครูที่เข้าข้างกัน ก็บ่ว่าดอกนะครับ แต่ว่ามันก็ต้องแยกผิดแยกถูกอีก ในเมื่อว่าเป็นเจ้าขององค์กรนะครับ การสร้างต้องสร้างความน่าเชื่อถือต่อผู้ใต้บังคับบัญชาต่อลูกน้องของเจ้าของ ถ้าลูกค้าได้ยินเห็นจั่งใดล่ะ เจ้าของบริษัทหืดนะครับ มีลูกน้องสาวผู้ใดก็บ่ได้ก็สิล่อลวงเขาไปข่มขืน อันนี้ก็เป็นข่าวแต่ว่าบ่ดังบ่ข่าวครับ บ่ออกเฟซ บ่ออกไปในสื่อใหญ่นะครับ ก็เลยมาเว้าเตือนไว้ว่าไอ้ความหืดกระเฮี้ยนกระหือรือ ความเงี่ยนของคนนี่ครับ ถ้าบ่มีคุณธรรมศีลธรรมกำกับ มันก็เป็นสัตว์เดรัจฉานดีๆนี่ล่ะ มันก็ไปก่ออันตราย เป็นอันตรายต่อสังคมต่อคนอื่นครับ อันนี้บ่ได้เว้าชื่อเสียงเรียงนาม ว่าชื่อเสียงบริษัทหยังบริษัทใดเด้ครับ เว้าลอยๆให้มา แต่อย่าเชื่อครับ บ่ต้องให้มาเชื่อผมนะครับ แต่ก็ต้องให้ระมัดระวังครับ มันมีอีหลี พวกสมภารกินไก่วัดเนี่ย พวกหัวหน้ากินลูกน้องเนี่ย พวกเจ้าของบริษัทหืดเนี่ย มันก็มีหลายครับ ซึ่งแต่กี้แต่ก่อนบริษัทใหญ่ในระดับขอนแก่นเนี่ยเคยเป็นข่าวมี ประมาณ 30-40 ปีขึ้นหลังนี่ล่ะ สมัยแต่ก่อนมันมีหนังสืออาชญากรรมแม่นบ่ล่ะ ก็เรื่องหืดนี่ล่ะ ไปฆ่าเมียน้อยตาย แล้วจะย้านมีความผิด ย้านเสียชื่อเสียงบริษัทนะครับ ก็เสียเงินไปปิดข่าว ปิดหนังสือ หนังสืออาชญากรรมออกมาเท่าใดก็ปิดเบิด ซื้อเอามาเบิด ในที่สุดบริหารบริษัทไปก็บ่ได้ ก็เจ๊ง แต่เนื่องจากว่ามันแบรนด์ดังนะครับ บริษัทแม่ก็เลยมาเทคโอเวอร์เอาไว้ เพื่อคงไว้ในแบรนด์ของมัน แต่ถ้าปล่อยให้บริษัท ให้ผู้จัดการ ให้เจ้าของบริษัทดำเนินการไป ก็สิเจ๊งระเนระนาดนะครับ แกเจ๊งอีหลี อันนี้กรณีนี้ที่ผมเว้าคือกันครับ ถ้าหลักการในการบริหารบริษัทของเขาเป็นจั่งซี้นะ เป็นสมภารกินไก่วัดเนี่ยนะครับ ลูกน้องก็อยู่นำบ่ได้ แทนที่ว่าสิสร้างให้ลูกน้องฮักองค์กรเจ้าของ กลับกลายเป็นความเกลียดชัง ในที่สุด มีอยู่บริษัท มีอยู่ลูกน้อง แต่มันบ่กระทำการแบบด้วยความเต็มใจของมันเด้ จักหน่อยมือไผยาวก็สาวได้สาวเอา สิเกิดการทุจริตโกงกินในบริษัทนั้น ในที่สุดก็สิไปบ่รอด ในที่สุดก็สิเจ๊ง เพราะว่ามันตรรกะวิบัติน่ะนะ มันเสียการปกครองนะครับ ลูกน้องก็บ่เชื่อถือ แล้วก็องคาพยพของเจ้าของบริษัทก็บ่กล้าเว้าผิดใจนาย ในที่สุดก็หายนะไปนำกัน จั่งที่ผมยกตัวอย่างที่บริษัทใหญ่ในขอนแก่นที่เคยฆ่าเมียน้อยตายนะครับ เดี๋ยวนี้เรื่องราวก็ตายเบิดแล้วล่ะนะครับ ทั้งคนแล้วล่ะ ตายไปเบิดละ ทั้งผู้ก่อเหตุ ทั้งผู้ที่ตายไปก่อนหน้านั้น ถิ่มไว้ก็คือความล้มเหลวครับ ความหายนะ เพราะว่าตรรกะวิบัติเด้ ความเชื่อผิดๆ นี่แหละ ไอ้ความหืด ตัณหากับ ก็ซั่น พระพุทธเจ้าเพิ่นบ่บัญญัติไว้เป็นศีลห้าดอก ไอ้เรื่องกามก็คือกาเมศีลข้อ 3 นี่แหละ มันอันตรายนะครับ ต้องระมัดระวังบ่ว่าระดับใดเนี่ย ถ้ามัวเมาในกามอารมณ์เนี่ย สิเฮ็ดให้เจ้าของเสีย เสียภาพพจน์ เสียชื่อเสียง ในสู่เสียเงินเสียทอง แล้วก็เสียชีวิต เสียความน่าเชื่อถือต่อสังคมนะครับ เรื่องนี้นี่ มันเป็นเรื่องใหญ่นะครับ แต่มันเกิดขึ้นแล้วได้กับมนุษย์ทุกคนทุกระดับ ในเรื่องความหืดเนี่ย ฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังครับ ถ้าผู้ใดมันเป็นหืดบ้ากามเนี่ยก็ต้องระมัดระวังอย่าเข้าใกล้มัน มันมีอยู่เสมอครับ หัวหน้ากับลูกน้อง สมภารกินไก่วัด เจ้าของบริษัทหืด ไล่ข่มขืนพนักงาน ผู้ใดบ่ได้เฮ็ดตามใจก็เอาไล่มันออก หาคนใหม่เข้ามา เป้าหมายมันบ่ได้แสวงหากำไรครับ เป้าหมายมันแสวงหากาม เสพสุขทางกามนะครับ มันเป็นทุกระดับครับ ประเทศไทยมีปัญหาเดี๋ยวนี้กับพวกหลงใหลในกามอารมณ์นี่แหละนะครับ เอา อันนี้ก็โหนกระแสกันแหน่จักหน่อย สิ่งที่ผมเว้ามาเมื่อกี้เนี่ยบ่ได้เป็นข่าวดังครับ แล้วก็บ่อยากเป็นข่าว เขาก็อยากอายคนนะครับ แต่เว้าเป็นกระแสสังคมไว้ว่ามันมีนะครับ เรื่องหมู่นี้ เอาประเด็นที่สองเข้ามานะครับ เรื่องเยียวยาเกษตรกร เมื่อเช้าผู้ใหญ่บ้านเพิ่นก็ประกาศแล้วละ ผู้ที่มีรายชื่อให้ไปตรวจสอบรายชื่อที่ได้รับเงินเยียวยา ไปเช็คเบิ่งดู มันถูกบ่บัญชีของเจ้าของเนี่ย เปิดไว้จักบัญชีกับ ธ.ก.ส. ที่เขาสิเอาเงินเข้าบัญชีนี้ไว้นะครับ ต้องจำไว้ว่าพอเงินเข้าบัญชีตัวนี้ต้องเอาบัญชีตัวนี้ไปเบิก เพราะว่าบางคนเข้าใจผิด แต่ว่าจะเอาบัญชีใดก็ได้ ก็เลยบ่ได้เบิ่ง เพราะว่ามีหลายบัญชี ไปเบิกก็ว่าบ่ได้เงิน เงินบ่เข้า แต่ว่าก็ต้องเบิ่งว่าเจ้าของมีจักบัญชี ถ้ามีบัญชีเดียวก็บ่มีปัญหาดอก เขาประกาศเป็นระยะระยะล่ะ ส่วนเงินเยียวยาของเกษตรกรน่ะ ทั้งเกษตรอำเภอ เขาก็มีรายชื่อเข้ามาให้ผู้ใหญ่บ้านประกาศว่าผู้ที่มีสิทธิ์สิได้เงินเยียวยา ทั้ง ธ.ก.ส. เช็คแล้วว่าผู้มีสิทธิ์สิได้เงินเยียวยานะครับ เขาก็ให้ผู้ใหญ่บ้านประกาศนะครับ ว่าชื่อ บัตร หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน แล้วก็หมายเลขบัญชีตรงกันบ่ ถ้าตรงกันโอเค วันที่ 18 ถึง 22 เงินสิเข้า แต่เขาสิบอกจัดสรรเป็นหมู่บ้านนะครับ ว่าบ้านใดหมู่ใดไปวันที่เท่าใด เขาสิมาจ่ายลงที่ อบต. นะครับ แล้วก็เตรียมใบถอนมาให้พร้อม ใบสีแดงๆ ของ ธ.ก.ส. นั่นน่ะ เป็นใบถอน เฮาก็ไปแจ้งถอนอยู่ อบต. บ่แม่นไปถอนเอากับพนักงาน อบต. เด้ครับ เจ้าหน้าที่ธนาคาร ธ.ก.ส. สิมานั่งอยู่ อบต.
แล้วเฮาก็ถือสมุดกับใบถอนนี่ไป บัตรประจำตัวประชาชนไปนำครับ ฮอดวันเวลาดังกล่าวที่เขาประกาศ เฮาก็ไปถอน นี่สำหรับผู้บ่มีบัตร ATM แต่ผู้มีบัตร ATM มีแอปก็บ่มีปัญหาครับ หลังจากวันที่ 22 เขาก็สิโอนเงินเข้าไปในวันถัดมาคือวันที่ 23 ท่านบ่ต้องไปต่อคิวอยู่ ธ.ก.ส. สามารถไปตู้ ATM หม่องใดก็ได้กดออกมาเลยครับ แต่ว่าถ้าเฮามีแอปนะครับ แอปของ ธ.ก.ส. เฮาก็สามารถเช็คเบิ่งได้ว่าเงินเฮาเข้าช่วงใดเวลาใดตอนใดนะครับ อันนี้ก็ผู้ใหญ่บ้านก็ประกาศฮัลโหลปูข่าวให้ทราบกันนะครับ ก็ดีอยู่เด้ล่ะครับ เงินเยียวยาก็มาอยู่นะครับ ไทบ้านก็สิได้เงินค่าอันนั้นค่านี้มาแน่นะครับ เงินก็สะพัด ก็ถือว่าเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจชุมชนในระดับรากหญ้าคือกัน เลขเบอร์ก็ขายดีว่าซั่นว่า คนขายเลขมาเว้าผมฟัง <laughs> แต่ว่าก็อย่า อันใดมาก็อย่าไปหาซื้อแต่เลขหลายล่ะ เอาไว้แต่ซื้ออยู่ซื้อกิน ซื้อพันธุ์ข้าวปลูก ซื้อแนวสิสร้างสิแปลงเจ้าของนำนะครับ มักเกษตร มักอีหยังก็ซื้อเมล็ดพันธุ์มันไว้นะครับ พอฝนตกลงมาเฮาก็สิปลูกได้หว่านนะครับ หลังจากนั้นเฮาก็สิได้เก็บได้เกี่ยว หน้าที่ต่อไปก็คือของรัฐบาลครับ สิมาฟื้นฟูเยียวยานะครับ เศรษฐกิจในระดับรากหญ้าของเฮาได้จั่งใด ผมเองนี่เว้าอยู่ตลอดว่ามันบ่ยาก โครงการ 55,000 ล้านบาทเนี่ยของท่านดอกเตอร์สมคิด รองนายกเนี่ยครับ บ่ต้องไปกวนหาคนตกงานดอก เพราะมันตกอยู่แล้ว มันมีอยู่แล้ว แต่ว่าเฮ็ดจั่งใดจั่งสิเอา SME วิสาหกิจชุมชนโอท็อป ที่มันมีอยู่ในชุมชนอยู่แล้วเนี่ยนะครับ ต่อยอดให้เขา เดี๋ยวนี้แต่ละคนหยุดชะงักไปไสก็บ่ได้ครับ จั่งผมกลุ่มโอท็อปนี่ไปไสก็บ่ได้ เพราะว่าสิ่งที่ผมเคยเฮ็ดมาก็คือ หนึ่ง ผลิตสินค้า สอง รับจ้างผลิตสินค้า เทิงรับจ้างผลิต เทิงเอาสินค้าไปขายเอง ออกบูธตามห้างสรรพสินค้า ตามงานต่างๆ ทั้งมีคนไปรับ ทุกอย่างที่เว้ามานี่มันเป็นศูนย์เบิดครับ มันหยุดชะงัก มันอยู่นิ่งนะครับ รายได้บ่มี ฉะนั้นรัฐบาลบ่ต้องไปคิดยากเลยครับ ในการฟื้นฟูเศรษฐกิจในระดับรากหญ้านี่ สิ่งที่เขามีอยู่แล้ว เฮ็ดอยู่แล้ว เอาไปต่อยอดให้เขาได้จั่งใด มันสิเกิดการจ้างงานขึ้นมาเอง แล้วบัดนี้กระตุ้นเศรษฐกิจสิเฮ็ดจั่งใด ผมก็วางไว้แล้วว่า ขอเป็นนักเรียนทุนน่ะ จัก 6 เดือน เพื่อว่าไปขายนำห้างสรรพสินค้ากับงานนั้นงานนี้ หม่องที่มันขายได้ แล้วก็เปิดบัญชีกับธนาคารดีลไว้ เพื่ออนาคตสิได้กู้ สิได้เป็นสมาชิกลูกหนี้ของธนาคาร อิหยังก็ว่าไป ฉะนั้นสิ่งที่ผมเว้ามานี่ครับ ผมพยายามที่สิให้มันเกิด มีการประชุมกับสมาชิก เอิ้นผู้แทนเข้ามาครับ เอิ้นฝ่ายการเมืองเข้ามา จัดเสวนาโต๊ะกลมกันอยู่ที่ห้างท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตเมืองพลนะครับ วันที่ 8 ธันวานะครับ ปี 62 ที่ผ่านมานะครับ ผมเฮ็ดแล้วครับ แต่เนื่องจากว่ามันบ่มีผู้มาสานต่อ แล้วก็มันจักสิต่อยอดกันไปจั่งใด มันบ่มีสายสัมพันธ์เข้าไปสู่สภา ผมเองก็เลยดองโครงการนี้เก็บไว้ซะก่อน เมื่อมีโอกาสก็สิเอาเข้าไปเปิดนะครับ ไปสู่ฝ่ายการเมือง ให้ลองเอานโยบายของผมเนี่ย เอาแนวคิดของผมกับเพื่อนพวกเนี่ย ที่ตกผลึกไปแล้วนะครับ ลองเอาไปเฮ็ดลองเบิ่ง ถ้าเป็นไปคือตามแผนที่ผมเว้าเนี่ย ผมก็สิได้เรียกมือซ้ายมือขวาของผม เพื่อนพ้องน้องพี่สมาชิกของผม หวังเฉามาหันครับ หวังเฉาก็คือสหายดงเย็น ปาล้าน นายบุญธรรม ภูคำใบ สมุนไพรภูผาม่าน จังหวัดขอนแก่น แล้วอีกท่านหนึ่งก็คือสหายตานั่น บรบือสารคาม ผ้าขาวม้าลายสวยนะครับ ก็สิเรียกเขามาระดมพล เตรียมวัสดุอุปกรณ์สินค้าเฮาไว้ ถ้ามีการขับเคลื่อนมหกรรมงานสินค้าขนาดใหญ่ ไปขายหม่องหั้นไปขายหม่องนี้นะครับ โดยมีรัฐบาลเป็นพี่เลี้ยงเป็นคนซัพพอร์ต ขบวนการจัดการก็เป็นของเครือข่ายของผู้ประกอบการเอง เพื่อว่าป้องกันการเงินรั่วไหล การใช้เงินให้มีประสิทธิภาพ บ่อยากให้หน่วยงานราชการเข้ามาเกี่ยวข้อง เพราะว่าเงินคำกำแก้วมันเชื่อใจไผบ่ได้ ผู้ใดจับก็ติดไม้ติดมือไป ฉะนั้นผมเองแล้วว่าโครงการของผมเนี่ย ผมก็อยากนำเสนอผู้แทนราษฎร ซึ่งผมก็แย้มๆไว้แล้วละนะครับ แต่เฮ็ดจั่งใดวิธีการให้โครงการมันเกิดประโยชน์เนี่ย ผมก็เลยต้องเว้าทางเฟซของผมนี่แหละครับ เพื่อสื่อเข้าไปหาท่านสมจิต จาตุศรีพิทักษ์ ที่มีเงินอยู่ 55,000 ล้านบาท ที่สิอบรมสัมมนาสำหรับคนตกงาน บ่ต้องเฮ็ดครับ เป็นโครงการไขมันเสียประโยชน์เปล่า การอบรมสัมมนามันก็ดีอยู่ แต่ว่ามันบ่เหมาะสมในช่วงนี้ ช่วงนี้มันช่วงที่จะต้องเปิดประตูสตาร์ทแล่นอย่างเดียวคือสนามม้านี่ครับ มันบ่มีเวลามาวอร์มครับ การอบรมสัมมนาคล้ายๆ คือการวอร์ม เพิ่มอาวุธทางปัญญาให้คำแนะนำ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เฮาฮู้มาแล้วครับ ฉะนั้นบ่จำเป็นเลยสิต้องมาอบรมสัมมนาซ้ำซากอีก เพราะมันเป็นงานถนัดของฝ่ายข้าราชการ แต่พี่น้องประชาชนคือของพวกผมเนี่ยอบจนแห้งแล้วครับ อบจนบื้อ อบจนสมองไปบ่เป็นแล้วครับ ฉะนั้นก็เลยต้องว่ามีวิธีทางเดียวก็คือเฮ็ดจั่งใดจั่งสิได้ขายของ เงินที่ลงมาเนี่ยไปต่อยอดให้เขาได้จังใดให้เขาผลิตสินค้าขึ้นมาและให้เขาขับเคลื่อนไปขายเงินมันก็จะได้เกิดการหมุนเวียนครับไปดีลกับธนาคารไว้6 เดือนเนี่ยผมว่าอย่างขี้ไล่พี่น้องกลุ่มอาชีพก็สิมีเงินออมอย่างขี้ไล่ผู้ละล้าน ความคิดผมไว้ผมคำนวณไปแล้วครับ แล้วพอหลังจากนั้นถ้าเขามีเงินล้าน ตามหลักเกณฑ์ 1.8 ล้านบาท รัฐก็สามารถเก็บภาษีจากพี่น้องวิสาหกิจชุมชนโอท็อปได้แล้ว SME วิสาหกิจขนาดย่อยได้แล้วครับ บ่จำเป็นต้องไปล่อให้ขนาดใหญ่ ในเมื่อว่าธุรกิจเครื่องมันเดินไปได้แล้วเขามีรายได้เป็นกอบเป็นกำแล้ว นะครับรัฐบาลก็สิได้เก็บเงินภาษีไปชั่วหน้าตาปี นะครับถ้ามันเป็นจังซี่นะครับมันเก็บบ่ได้ดอกเงินภาษี โครงการของหลวงของรัฐที่เฮ็ดมาก็เข้าใจครับแต่มันเป็นตัวเลขหลอกมันบ่แม่นตัวเลขจริง ถ้าตัวเลขจริงกลุ่มอาชีพโอท็อปรวยไปเบิดซุคนล่ะครับบ่ติดหนี้ติดสินบ่ได้ขายไร่ขายนาคือณรงค์ยิ่งเจริญดอก ขายไม้ตาลน่ะอยู่อำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดขายไปขายมาโควิดเข้ามาได้ขายทีครับ เนี่ยผมถามตานั่นสารคามเมื่อวานว่าได้ขายไปยังบ่ทันได้ขายครับที่18ไร่1งาน20ตารางวาเนี่ยไร่ละ500,000เนี่ยจักสิได้หรือขายบ่ได้ครับบางที่มันเป็นปีพุ่น แล้วก็มาใช้ในช่วงนี้ช่วงโควิดเข้ามาเนี่ยโอ้ยิ่งเจ็บจะมับเลย นะครับฉะนั้นผมก็เว้าเท่าที่สิมีเวลาเว้า นะครับ ผมก็เลยต้องว่าให้ท่านดร.สมคิดจาตุศรีพิทักษ์รองนายกรัฐมนตรีลองมาเอาแนวคิดของผมนี่ไปใส่ดู ก็ผมสิคิดนี่ไม่ได้ผมปรึกษาหารือกับเพื่อนพ้องน้องพี่ไปเป็นปี จัดเสวนาอบรมโต๊ะกลมเชิญหลายๆฝ่าย มาคุยกัน นะครับ จนตกผลึกว่าโครงการจังซี่ล่ะมันสิก่อเกิดประโยชน์ให้กับพี่น้องในชุมชนมันสิสร้างฐานรากให้เข้มแข็งเงินสิกระจายในชุมชนครับแต่เงินเยียวยาเกษตรกรลงมาเนี่ยเงินเริ่มสะพัดแล้วเลยครับในชุมชนเริ่มใช้เริ่มซื้อเริ่มจ่ายเลยเด้เพราะว่าคนบ้านนอกบ่ใช้หลายดอกครับ นะครับบ้านนี้ก็ใช้100บ้านนี้ก็ใช้100 100ซื้อกับข้าวซื้อกับน้ำครับ มันก็มีการหมุนเวียน เพราะว่าหมุนมูลค่าในการใช้จ่ายในชนบทเนี่ยเขาบ่ได้ใช้จ่ายเบิดทุกอย่างครับบ่คือคนเมืองคนเมืองไปขี่ไปเยี่ยวก็เสียเงินเสียทองครับไปกินน้ำก็เสียเงินเสียทองไปเฮ็ดหยังต้องใช้เงินเบิดฉะนั้นเงินร้อยในเมืองกับเงินร้อยในชนบทค่ามันต่างกัน นะครับค่ามันต่างกัน ฉะนั้นน่ะอยากให้เศรษฐกิจข้างบนเข้มแข็งต้องถมฐานรากให้เต็มสร้างให้มันเข้มแข็งครับ แล้วก็บ่ต้องคิดใหม่แล้วก็ต้องคิดอีหยังเลยมาถามผมเนี่ยเพื่อนพ้องน้องพี่ของผมสิคิดให้ท่านมีหน้าที่ support จัดเงินลงมาอย่างเดียวแล้วก็ป้องกันการทุจริตอย่างเดียว นะครับสิ่งที่ผมเว้านี่เป็นเรื่องจริง มันมีตัวอย่างยกให้เห็น นะครับ แต่บ่แม่นหน้าที่ของผมที่ต้องไปไล่จับไผเข้าคุก เพราะมันมีองค์กรของรัฐที่จัดตั้งไว้อยู่แล้วบ่ว่าตำรวจบ่ว่าปปชปปงหรือปปทอิหยังต่างๆ ฉะนั้นมันเป็นหน้าที่ของซุมพวกนั้นที่จะต้องเข้าไปจัดการ ผมเป็นประชาชนครับ เป็นเจ้าของประเทศนะครับ รัฐบาลที่ผมเลือกเข้าไปบ่ได้ให้ไปเป็นนกกระสามาหาจิกพวกผมนะครับ ข้าราชการที่มีอยู่ในแผ่นดินก็บ่แม่นว่ามาเป็นนายประชาชน มันต้องไปเป็นแขนขาให้กับรัฐบาลทำงานสอดคล้องตามนโยบายของรัฐบาล เพื่อสนองความต้องการของประชาชนที่ผมคิดอยู่เนี่ยให้มันเกิดประโยชน์ได้จังใดมันก็ต้องวินวินทั้งสามฝ่ายครับ ฝ่ายประชาชน ฝ่ายรัฐบาล และก็ฝ่ายข้าราชการ จะต้องทำงานหมุนเวียนกันบ่แม่นย้อนแย้งกันไปกันมาสวนกันไปปานแมงข้าวสารนะครับจักผู้ใดเป็นผู้ใด มันบ่เป็นแนวนั้นครับลองรัฐบาลเอาความคิดของประชาชนนะครับสร้างเป็นนโยบายตีกรอบลงมาให้ข้าราชการปฏิบัติ เพื่อให้ประชาชนได้รับผลประโยชน์เพราะหลังจากนั้นประชาชนเลยได้รับผลประโยชน์ มันก็เพิ่มพูนมูลค่า มีเงินมีทอง ธุรกิจใหญ่เจริญเติบโต รัฐบาลก็สามารถเก็บภาษีเอาเงินไปใช้เป็นเงินเดือน เป็นสวัสดิการของเจ้าของกับลูกน้องเจ้าของที่เป็นข้าราชการได้ ฉะนั้นท่านต้องเลี้ยงประชาชนครับบ่แม่นมาทำลายประชาชนให้อดอยากปากแห้งในเมื่อว่าประชาชนเป็นบทงานเป็นผู้ผลิตเงินให้พวกท่านใช้แล้วพวกท่านก็ยังมาสิจำกัดสิทธิประชาชนอีก แล้วท่านสิเอาเงินมาจากไสพวกท่านหาเงินบ่เป็นเด้ครับนะครับ พวกท่านหาเงินบ่เป็น พวกท่านใช้เงินอย่างเดียวบ่ว่ารัฐบาลหรือข้าราชการ ฉะนั้นพวกท่านหาเงินบ่เป็นท่านจงต้องฟังประชาชนนะครับ ว่าเขาคิดจังใดนะครับ ท่านมีอำนาจในการบริหารจัดการเงิน บริหารจัดการประเทศ บริหารจัดการกับข้าราชการที่เป็นกลไกแขนขา ประชาชนบ่มีอำนาจเหล่านั้น เพราะว่าได้มอบให้ท่านไปแล้ว หลังจากที่เลือกตั้งไปเมื่อวันที่ 23 มีนานะครับ ที่ผ่านมานะครับ ฉะนั้นท่านจะต้องจัดการ 23 มีนาปีที่แล้วเลยครับท่านจะต้องจัดการเรื่องเล่าตัวนี้ให้ได้นะครับ คิดบ่ได้อ่านบ่ออกบอกผมครับ ความรู้ส่ำนี้ล่ะ ผมสิเว้าให้ท่านฟังครับ อย่าไปฟังหลายพวกริ้วล้อนะครับ พวกนั้นประจบสอพอดีครับท่านใช่ครับนายถูกต้องแล้วครับสิเอาแต่คำย่องอย่างเดียวติคำตีบ่เอาติในเมื่อว่าต้นไม้เนี่ย ต้นหนึ่งสิมาเฮ็ดเสาเฮียนน่ะถ้าบ่ถากบ่สับเนี่ย มันสิซื่อตรงได้จังใดครับ มันสิเป็นเสาเฮียนที่แข็งแรงได้จังใดฉะนั้นรัฐบาลอยากเข้มแข็งอยากอยู่ทนนะครับ อยากเป็นเสาหลักของประเทศ ท่านจะต้องยอมรับคำติเตียน ถากถางหรือแม้กระทั่งโคสับโขกจากประชาชน มันจังสิเป็นเสาเฮียนเสางามที่แข็งแกร่งได้นะครับ เสานี่ครับ เสาเฮียน ฮู้จักบ่เสาเฮือนสมัยเก่าเฮาเสาไม้อะ บ่แม่นเสาปูนเด้ มันต้องสับ มันต้องถาก มันต้องโขก ต้องสับ ทุกอย่างเพื่อให้ความแข็งแรงแข็งแกร่งของมันนะครับ บ่แม่นสับหม่องใดถากหม่องใดเปิ้นแปลกแตกเบิด บ่แก่นบ่แข็งบ่ขลัง มันก็เฮ็ดเสาเฮือนบ่ได้ ฉะนั้นท่านอยากเป็นรัฐบาลต่อไป ท่านต้องยอมรับเสียงทั้งติทั้งชมจากประชาชน คือคนจั่งผมนี่ครับ เว้ามากก็คอแห้ง มื้อนี้เว้าสวยกันแหน่จักหน่อย เอ้า มื้อนี้ก่อนสิจากกันไป ขอฝากผญาน้อยไว้แหน่จักหน่อย ภาษาของคนอีสานครับ แม่นเจ้ามีหมื่นล้าน บ่ฮู้ค่าคุณคน เป็นคนจนขอทาน ดีกว่าซุมหมู่เจ้า คนเกิดมากินข้าวเสมอเดียวกันดัง ตายมาฝังอยู่เบ้า สูเจ้าบ่ต่างกันครับ ขอบคุณหลายๆ ที่ติดตามครับ ทางเฟซบุ๊ก ยูทูบก็มีครับ สวัสดี